เชิญท่านสมมุติครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมมุติ เบ็ญจลักษณ์พรรคประชาชาติ ปัตตานีเขตสี่ สิ่งที่จะหารือต่อท่านประธานผมได้รับหนังสือจากชมรมครูอิสลามศึกษา ขอความอนุเคราะห์ติดตามตำแหน่งวิทยากรอิสลามศึกษาสืบเนื่องจากว่าตำแหน่งดังกล่าวในโรงเรียนของรัฐมีการจัดการเรียนการสอน สามัญควบคู่กับอิสลามศึกษา ซึ่งในปี สองห้าสี่เก้า ในพื้นที่สามจังหวัดกับสี่อำเภอได้จัดสรรงบประมาณในแผน งบดำเนินการโดยกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้สั่งจ่าย และจัดสรรงบประมาณต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นโครงการเพื่อความมั่นคงได้มาอยู่ที่สอบต.แทน โดยเปลี่ยนผู้ รับเหมาพัสดุแทนโดยครูอิสลามศึกษาต้องทำการวางฎีกาทุกเดือนเพื่อรับค่าตอบแทน ปัญหาความต้องการก็คือ ต้องการ ให้ในสัญญาจ้างควรระบุว่าครูอิสลามศึกษา จากคำว่าวิทยากรอิสลามศึกษาเพื่อสามารถที่จะพัฒนาหรือขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู สอง ควรจัดในเรื่องของสวัสดิการต่างๆเช่นประกันสังคม ควรยกเลิกจากรับเหมาวัสดุมาเป็นแบบปกติคือแบบงบดำเนินการ ต้องการปรับจากรับเหมาพัสดุมาเป็นลูกจ้างชั่วคราวกลุ่มครูอิสลามศึกษาที่เป็นพนักงานราชการบางคนเป็นพนักงานเกินสิบปี วันนี้ช่วยผลักดันให้เป็นข้าราชการซึ่ง ขอต่อกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงที่เกี่ยวข้อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือขอจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโรงเรียนต้นพิกุลซึ่งเป็นโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนขอสนับสนุนสนามฟุตบอลเล็กฟุตซอลหญ้าเทียมมาตรฐาน ซึ่งคณะครูและผู้ปกครอง ก็ได้ร่วมมือร่วมกันเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นเยาวชนต้นกล้า เพื่ออนาคตของพื้นที่ต่อไปและประเทศชาติขอขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น